You wait till I'm already tired.
No, I just asking you before.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะตอนนี้คือแฟนบีกำลังออกกำลังกาย ยืดหลังของแกเองนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆนะแฟนบีเคยเป็นนักกีฬา wrestling นะคะ แล้วแกเกิดอุบัติเหตุทำให้กระดูกสันหลังของแกมันไม่เรียงกันนะคะ มันมีอาการเจ็บหลังนะคะเพื่อนๆ แฟนบีก็ทำท่านี้ค่ะยืดคือยกขาขึ้นเกาะกับตัวเหล็กอย่างนั้นนะแล้วก็ hang upside down ทำให้แกรู้สึกผ่อนคลายไม่ค่อยรู้สึกเจ็บที่หลังสักเท่าไหร่นะคะ แฟนบีก็จะทำท่านี้เป็นประจำแทบจะทุกวันเลยนะคะ ก็คือวันละ 2-3 ครั้งถ้าเป็นไปได้นะคะ นางก็จะทำแบบนี้ตลอดค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ <laughs> ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ นางก็หันมาเห็นว่าในซิงค์ของนางเนี่ยมีไอตัวที่แกไอ คล็อกนะตัวที่มันเป็นซิลิโคนนะที่เขา กั้นไม่ให้น้ำมันรั่วไปไอข้างล่างซิงค์นะคะ
Every time you move any substance that's stuck on
มันลอกออกนะ แฟนบีก็เลยต้องทำการล้างทำความสะอาด
that stuff.
Thank you.
ใหม่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแกเป็นคนที่ไม่ชอบมองอะไรที่มันดูไม่สวยงามดูบีบอกให้แกยิ้มแกก็ยิ้มแบบแห้งๆให้บีเลย
Hey. Now.
<laughs> เวลาออกกล้องนางทำตัวไม่ถูกนะคะ ทุกคนแต่ก็พยายามทำเพื่อเมียนะคะยอมเมียค่ะ หลังจากที่แกขูดเอาตัวซิลิโคนออกหมดแล้วนะคะ
Not complaining.
แกใช้น้ำยาที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนไอ้เคาน์เตอร์นั่นแหละแกก็ต้องทำการเอาสกอตไบรท์นะคะ มาขัดมา ถูให้ซิงค์ของเราเงาวับนะคะ
You make that face again.
แฟนบีเป็นคนที่สะอาดนะคะ นางเป็นคนรักความสะอาดมาก แต่นางก็รู้อยู่หรอกค่ะว่าความ perfect บนโลก
You really was doing this
นี้มันไม่มี แต่นางก็บอกบีเสมอว่า
kind of
ฉันจะทำอะไร ฉันจะต้องทำมันออกมาให้ดี ที่สุด
This only takes off like
เท่าที่ฉันจะทำได้ถ้าทำดีที่สุดแล้วจะได้ไม่เสียใจทีหลัง นางก็บอกบีอย่างนี้นะคะ
Okay.
ทุกคน ความสุขของเขาค่ะ มาค่ะ จากทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว วันนี้เราทั้งสองคนก็จะพากันมาเดทกันนะคะ เดทหรือเปล่า ล้อเล่นนะคะทุกคน ก็เป็นวันหยุดนะคะ บีกับแฟนก็ต้องหาอะไรทำกันนะคะ ทุกคน ซึ่งเมืองนี้บอกตรงๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำนอกจากว่าไปสนามยิงปืนนะคะ ไปฝึก skill การยิงนะคะ ทุกคน <laughs> สนามยิงปืนที่เมืองอัลไพน์เนี่ยเป็นสนามยิงปืนเดียวนะคะที่บีกับสามีสามารถที่จะมาได้ เพราะอีกอันสนามยิงปืนหนึ่งก็คงจะมีประมาณอีก 50 ไมล์จากเมืองนี้นะไกลมากค่ะทุกคน ที่นี่นะคะก็จะมีค่าสมัครสมาชิกประมาณ 45 เหรียญต่อปีนะคะ เขาก็จะมีกุญแจให้เราดอกหนึ่งนะคะ ถ้าเรามาถึงปุ๊บ เราก็จะเข้าไปเปิดประตูเองนะคะ แล้วก็ปิดประตูให้เรียบร้อย แต่ถ้าวันไหนเพื่อนๆมาแล้วก็แม่กุญแจเปลี่ยนก็หมายความว่าสนามยิงปืนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังซ้อมยิงปืนอยู่นะคะ ซึ่งเราเป็นสมาชิกเขาก็จะไม่ให้เข้าไปนะ ตอนที่ เจ้าหน้าที่ซ้อมยิงปืนนี่ทุกคนก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะเราต้องกลับรถกลับบ้านนะคะทุกคนก็จะมีกฎข้อนี้อยู่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังร้อนอยู่นะคะแต่ร้อนน้อยกว่าปกตินะคะที่นี่ก็คือ100อัพขึ้นไป ทั้งนั้นนะคะเพื่อนร้อนมากค่ะแต่วันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่สนามยิงปืนที่นี่มีประมาณ 4-5 ซุ้มนะคะมีเลือกเลยค่ะมีทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนล่าสัตว์เขาก็มีให้หมดนะคะให้เราเลือกซุ้มที่เราต้องการได้เลยนะคะเราก็มาจอดตรงข้างหน้าซุ้มที่เราเลือกนะคะทุกคนแฟนบีก็ต้องทำการเตรียมเอาทุกอุปกรณ์ออกมานะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศซุ้มยิงปืนอันนี้ก็คือบีเคยมาแล้วครั้งหนึ่งซุ้มนี้นะคะอันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่บีเป็นคนที่ชอบทำเครื่องดื่มมาจากบ้านนะบีเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อของจุกจิกไม่ชอบเข้าปั๊มน้ำมันเพื่อซื้อนั่นซื้อนี่บีไม่ค่อยทำนะบีจะทำเครื่องดื่มมาจากบ้านเองนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะเพื่อนนี่ก็คือเครื่องดื่มของบีนะคะเป็นกาแฟเย็นนะคะที่ทำเองจากที่บ้านค่ะทุกคนคลายร้อนดีมากๆค่ะ
มานะคะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกยิงปืนกันอีกนะคะทุกคนก็ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เราก็เลยออกมา อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างที่ว่าแล้วเนาะ มีสนามยิงปืนที่นี่ก็อยากจะใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวบีก็จะชวนเพื่อนๆมา <laughs> ยิงอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีมาดูการยิงปืนของบีกับสามีนะคะวันนี้ แฟนบีก็เตรียมอุปกรณ์นะคะทุกคน <laughs> บีกำลังเอาไอ้ หูนี่ออก โอเค good. Where's the glass?
ตัวนี้นะคะที่บีกำลังหมุนอยู่ตอนนี้นะคะคือบีเปิดเสียงนะคะ หูฟังอันนี้มันจะช่วยบล็อกเสียงปืนนะคะแต่เราก็ยังได้ยินเสียง
ใส่ แว่นก่อนนะคะทุกคน
คนพูดอยู่นะคะเพื่อน
จำแว่นตัวเองไม่ได้นะคะ อันนี้คือต้องใส่แว่นร่วมกันนะคะทุกคน เรียบร้อยละ โอเค โอเค เดี๋ยวมาเริ่มยิงกันเลยนะคะทุกคน อันนี้แฟนบีเขากำลังจัดการไอ้ เขาเรียกอะไรนะตั้งกล้องเล็งปืนหรือเปล่าอันนี้บีก็ไม่เข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับปืนเท่าไหร่รู้อย่างเดียวก็คือยิงเป็นอย่างเดียวทุกคน เอาความจริง <laughs> ก็คือยิงปืนเป็นอย่างเดียวอย่างอื่นชื่อเชื่ออะไรไม่ค่อยรู้จักแล้วนะคะแต่ก็ อย่างที่พูดไปอ่ะยิงเป็นอย่างเดียวค่ะทุกคนก็ไม่ต้องถามบีนะคะว่าปืนยี่ห้ออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้จักค่ะสามีเขาจะรู้แต่บีเนี่ยก็คืออย่างที่พูดไปอะขับรถก็ขับรถเป็นอย่างเดียวซ่อมเป็นไม่ค่ะ <laughs> รู้เรื่องอะไรไม่ ยิงอย่างเดียวค่ะทุกคนความจริงนะคะคือความจริง สามีเขาจะเป็นคนเริ่มก่อนนะคะวันนี้ โอเค Is that not too far?
Yes. There you go. You ruin everything you touch. Have you know that? พอแฟนบีแกยิงปืนไปใช่ป่ะแล้วก็เราไปโดนไอ้โซ่ทุกคน ไอ้ตัวไอ้นี่ก็หลุดออกจากกันเลยอะ
I jerked before.
อือฮึ
บีกับแฟนก็เป็นแค่ชาวบ้านตาดำๆ2คนนะคะ ที่อยากจะมี skill การป้องกันตัวเองนะคะ skill ที่เรามีเราก็อยากจะมีเอาไว้เพื่อป้องกันครอบครัวตัวเองแล้วก็คนที่เรารักนะคะเพื่อนๆ บีก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้าใจแล้วก็ไม่ว่าบีกับแฟนนะคะ เพราะว่าคนเราความชอบมันไม่เหมือนกันนะคะ บีกับแฟนก็ชอบอะไรแบบนี้ แต่เราก็ไม่เคยทำร้ายใครนะคะเพื่อนๆ แค่มีเอาไว้แล้วฝึกเอาไว้เพื่อป้องกัน แล้วก็ดูแลครอบครัวตัวเองเท่านั้น ขอบคุณที่เข้าใจค่ะ ปกตินะคะเพื่อนๆบีก็จะเป็นคนที่ยิงปืนมือซ้ายนะคะ แต่ตอนนี้บีก็เพิ่งหัดยิงปืนนะคะ เราก็ คือในความคิดของสามีบีแกบอกว่าบีถนัดมือขวามากกว่าเท่าที่แกเห็นนะ แกก็เลยอยากจะฝึกให้บียิงมือขวาให้มันเป็นความเคยชิน เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้น ใหม่นะคะ คือเรายังไม่ถนัดมือซ้ายแล้วก็ไม่ถนัดมือขวา แต่แกบอกว่าถนัดมือขวาจะดีกว่ามือซ้าย แกก็เลยฝึกให้บีเน้นมือขวามากกว่ามือซ้ายนะคะ บีเองก็ไม่ชินค่ะเพื่อนก็คือเป็นมือที่เราไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ แต่ที่จริงเนี่ยบีเป็นคนใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ ก็เลย แกบอกว่าไม่เอาให้หัดมือขวาดีกว่า หรืออย่างน้อยก็คือหัดให้ได้ทั้งสองมือนะคะ วันนี้ก็คือมาเน้นมือขวามากกว่าบีเองก็เก้งๆกังๆไม่ถนัดสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็เลยแบบ ดูงงๆนิดนึงนะคะ ก็คือสมองก็วิ่งซ้ายแล้วก็วิ่งขวาโดยก็เลย ไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอะไรที่มันเป็นการเริ่มใหม่ฝึกใหม่ มันก็จะเป็นอะไรที่ยากประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรบีเชื่อว่าบีทำได้นะคะทุกคน
There you go. Yep. You're going to shoot left-handed?
This one, yes.
Okay. You got to shoot right-handed.
Oh God.
You'll get it. This is early in your career. This is what it's all about.
Shit. That's so off. It's okay.
It looks right.
To you.
I mean, you just got to get muscle memory.
I don't have the size this one yet. I'll try again.
You're shooting right high right now.
I know because I never. Oh, I got it now. Ready?
Yep.
I'm moving a lot.
อย่างที่บอกไปนะคะทุกคนบีก็ไม่ถนัดมือขวาในการยิงเลยนะคะ คือยกปืนขึ้นเมื่อยมากค่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือซะว่ามันเป็นการฝึก muscle memory ของเรานะคะ ให้มันชินกับมือขวานะคะเพื่อนงงจริงๆค่ะวันนี้ก็แบบอ่ะ <laughs> ยิงไปแล้วก็งงไปด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันจะยิงปืนมือขวาให้ได้สัญญากับตัวเองแบบนี้นะคะเพื่อน พอเริ่มชินนิดนึงก็รู้สึกดีขึ้นนะคะเพื่อนเพราะว่ามันไม่ค่อยงงเท่าไหร่ก็เหมือนแปลว่าเราพยายามใช้บีก็ฝึกกับแฟนประมาณ เกือบ2ชั่วโมงนะคะ ก็อยู่ที่สนามยิงปืนเนี่ยแหละค่ะทุกคนก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็จะกลับไปอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็สนุกสนานกันมากพอแล้วเนาะสำหรับการยิงปืนค่ะเพื่อนแต่ยอมรับว่ากลับบ้านนี่เมื่อยแขนสุดๆค่ะทุกคน
Ready? Because it's right-handed, it's kind of